สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็จะทำหมูวันนี้หมูแดดเดียวอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะยายไหมซื้อหมูมากิโลหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หมูสันนอกค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาที่ห้าง เตรียมล้างหมูกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ล้างหมูให้สะอาดก่อนค่ะ ล้างยายไหมก็จะล้างด้วยเกลือนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หมูสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเตรียมหั่นเพื่อจะ เตรียมหมักค่ะ นี่ค่ะ เตรียมพื้นที่ก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็หั่นค่ะพี่น้องค่ะ หั่นไม่หนามากและไม่บางมากค่ะนี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ ชิ้นกำลังสวยเลย ค่ะ ยายไหมเป็นคนถนัดซ้ายค่ะพี่น้อง นี่สวยๆค่ะ ค่อยๆหั่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ยายไหมก็จะหั่นจนหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พอทำจนหมดนี้เลยทำเยอะๆไว้กิน หลายมื้อได้ นี่หั่นเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยได้เยอะเลยค่ะ ชิ้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องหมักค่ะพี่น้องค่ะนี่ใส่พริกไทยลงไปพริกไทยยายไหมตำไว้แล้วค่ะ ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ใส่ ตามด้วยกระเทียมที่ตำลงไปค่ะกระเทียม แล้วก็น้ำปลา กะเอาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าของเขา เนื้อหน่อยหรือมากก็กะเอาค่ะ สูตรไม่คงที่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วค่ะ ฝาซีอิ๊วฝาเขียวค่ะใส่ลงไป ยายไหมก็กะเอาค่ะพี่น้อง สูตรไม่ได้ตายตัวค่ะ เกลือนิดนึงค่ะพี่น้องยายไหมใส่เกลือนิดนึง ค่ะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะผง ปรุงรสอะค่ะ นิดนึงแล้วก็ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะยายไหมอยากให้เนื้อหมูสีสันสวยเวลาเราทอดค่ะนิดนึงซีอิ๊วดำค่ะนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะน้ำตาลทราย แสดงค่ะนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ผสมกันค่ะทีนี้พี่น้องค่ะนี่ค่ะ ผสมกันให้เข้ากันค่ะคนผสมกันให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เตรียมหมูลงมาค่ะทีนี้ เครื่องผสมได้แล้วค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงก่อนพี่น้องค่ะลืมน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ผสมให้เข้ากันกันค่ะพี่น้องแล้วก็ เอาหมูที่เราเตรียมไว้มาลงค่ะนี่ค่ะ เอามาคลุกค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ขยำนานๆเนี่ยนะคะคลุกเข้ากันให้นานๆให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำค่ะพี่น้อง เนี่ยขยำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราทำกินเองสะอาดสะอ้านค่ะพี่น้องค่ะ ยายแหม่มชอบนะมักค่ะมักทอดมักหมูทอด หมูแดดเดียวหมูอะไรแบบนี้นี่ยายแหม่มจะทำหมูแดดเดียวแต่ไม่ได้ตากแดดนะคะยายแหม่มก็จะใส่ตู้เย็น เนี่ยใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะเพื่อให้หมูนุ่มๆ เนี่ยขยำไปเรื่อยๆค่ะให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเราทอดออกมาสีสวยมากค่ะอร่อยมากค่ะพี่น้องค่ะยายไหมทำครั้งที่แล้วก็เหมือนกัน บอกเลยว่า ได้ข้าวเหนียวพี่น้องนะได้แจ่วบองข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายๆพี่น้องพูดมาแล้วน้ำลายไหล นี่ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว เดี๋ยวยายไหมก็จะเตรียมเข้าตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเตรียมเข้าตู้เย็น เดี๋ยวมาดูการทอดอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะหมูที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วค่ะแล้วก็มาเตรียมทอดค่ะพี่น้องค่ะเอาน้ำมันใส่กระทะแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมา นี่ค่ะเอาหมูลงน้ำมันพอน้ำมันร้อนก็เอาหมูลงไปค่ะพี่น้องค่ะก็ หรี่ไฟลงไฟปานกลางค่ะพี่น้อง ไฟแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวไหม้อ่อนมากก็ไม่ได้ไฟปานกลางค่ะ นี่ค่ะใส่หมูลงไปที่เราหมักไว้ค่ะ นะคะค่อยๆใส่ด้วยพี่น้อง นะคะ แล้วมันก็จะทอดประมาณ2กระทะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ชอบทำกับข้าวด้วยค่ะ ชอบทำกินเอง ถูกใจเราด้วย นี่ค่ะ ก็ค่อยๆ กลับข้างมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เผลอบ่ได้เด้พี่น้อง นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ พอมันสม่ำเสมอเราก็ดูค่ะ ทีนี้แล้วก็ค่อย ตอนมันเหลืองขึ้นมาแล้วก็ค่อยกลับอีกทีหนึ่ง ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันจะให้สีสันเหลืองขึ้นมาสวยงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เห็นไหม เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วพี่น้องเห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะพี่น้องคะ ตอนสุกนี่พี่น้องเอ้ย แบบพวกเจ้าไปเอาข้าวเหนียวมารอเด้อค่ะ แจ่วบองแซ่บๆ พี่น้อง อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า หอม กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหม ยายไหมกลับอีกข้างหนึ่งแล้ว นี่ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ยายไหม ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ <coughs> หิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวแล้ว นี่ค่ะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ใกล้สุกแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมทอดสองสามกระทะเด้อพี่น้องเด้อ นี่กระทะแรกค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมมาหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ เว้ามาแล้วก็โอ้โห อยากหลายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสีสันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งสีสัน สวยงามหลายค่ะพี่น้องค่ะ ดู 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 ดูค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าเหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อนุ่มมากค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อไม่แข็งกระด้างค่ะ เนื้อนุ่ม อร่อยมากค่ะ ได้สักชิ้นนะพี่น้องนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทอดออกมาแล้ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ไปก่อนค่ะ ไปกินข้าวก่อน สวัสดีค่ะ